ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเลโก้นินจาเต่าครับ Teenage Mutant Ninja Turtles Cycloni Motorcycle ครับ ซึ่งก็ชื่อเดียวกันนะครับกับ เลโก้ เนโซไนท์นะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทเจ้าเดียวกันนะ JLB อันนี้ก็ตัวแรกครับ เป็นเลโอนาร์โดครับ หัวหน้าทีมนะ หรือในเรื่องเรียกว่าเลโอนะครับ อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ครับ แบบเดียวกันนะ แบบเดียวกันเพราะบริษัทเจ้าเดียวกันเลย อันนี้ก็เลโอนาร์โดครับ เป็นหัวหน้าทีมนะ ซึ่งในชื่อก็เรียกว่าเลโอเลโอนะครับ ส่วนตัวที่สองนี้ก็จะเป็น โดนัทเทโลครับ หรือในเรื่องก็จะเรียกว่า โดนัลโดนัล ครับ ซึ่งก็ถอดออกได้นะครับ ตามตัวละครแต่นี้ผมเอามือยึดติดนะ ครับ ซึ่งอาวุธก็จะเป็นกระบองครับ กระบองยาว ทั้งส่วนตัวแรกก็จะเป็นดาบคู่ครับ อันนี้ตัวที่3ครับก็จะเป็นไมเคิลแองเจโลนะ ครับ คือส่วนในเรื่องก็จะเรียกว่าไมเคิลไมเคิลครับ ตัวนี้ ครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีอาวุธเป็นกระบองสองท่อนครับ ก็เป็นกระบองคู่นะ คือมาเป็นคู่แต่นี้มีแค่อันเดียวครับ ครับ ก็ถอดออกได้เหมือนกันนะครับ นะครับ จะมาเป็นสีส้ม นี้ตัวที่สี่ก็จะเป็นลาฟาเอลครับ เป็นลาฟาเอลนะ ซึ่งในภาพนี้ก็จะมาแบบดุดันหน่อย อยากฉายเดี่ยวว่างั้นเถอะ ครับ คือซึ่งในเรื่องก็จะเรียกว่าลาฟลาฟครับ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือภาคนี้อยากจะมาฉายเดี่ยวนะ ก็เลยไม่ค่อยจะร่วมทีมกันเท่าไหร่นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวหน้าตัวร้ายครับชเลเดอร์นะ เป็นคู่ปรับของพวกเต่านินจาเลยตัวเนี้ย ครับ ก็มอเตอร์ไซค์มาให้เหมือนกันครับ เหมือนกันหมดเลยนะ ต่างกันแค่สีเท่านั้นเอง ครับ อันนี้ก็เป็นชเลเดอร์ครับ ครับ อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วก็เขียนว่า Soldier ครับ ทหาร หรือลูกจ๊อกนั่นแหละครับ ครับ ก็เหมือนกันนะ วิธีต่อ อันนี้มาตัวดำเลย ครับ ก็เหมือนในเรื่องมาสค์ไรเดอร์แหละครับ ที่ว่าต้องมีพวกลูกจ๊อกเราออกมากี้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 อะไรแบบนี้นะครับ ครับ ซึ่งก็จะมีอาวุธปืนมาให้นะ คือเท่กว่าพระเอกอีกนะแล้วผมว่าครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ